แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เติม คนอร์ต้มยำครับ ต้องใช้ ตัวช่วยครับเพื่อความอร่อยเนาะ ก็ต้องรอ อีกสักพักหนึ่งครับ พอให้น้ำเดือดเราก็จะ ใส่กุ้งลงไปครับ น้ำลายสอเลยทีนี้ แค่ได้กลิ่นของ เครื่องเทศที่เราใส่ไปในหม้อก็หิวแล้วพี่น้อง เราก็ไม่มีอะไรจะทำครับเนาะพี่น้องก็ทำกับข้าวด้วย ถ่ายคลิปไปด้วยครับผมให้เพื่อนๆได้เห็น กับ การ ต้มยำกุ้งของเราวันนี้ครับนะฮะ ว่ารสชาติจะออกมายังไงประมาณไหนครับเดี๋ยวเราให้เดือดสักครู่ครับ รอให้เดือดแล้วก็อาจจะเติมกุ้งลงไปเนาะ นี่ สูตรนี้ไม่ได้ดูใน YouTube นะครับ ใส่เท่าที่มีนะฮะ เท่าที่หาได้ครับเครื่องปรุงมีอะไรก็ใส่ไป มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่ไปครับอาจจะไม่ครบ รสชาติจะออกมายังไงยังไม่รู้เลย ว่าจะออกมาดีหรือเปล่าหรือว่าออกมาเป็นแบบไหนครับพี่น้อง ต้องรอชมพวกเรานะครับรอชมตอนต่อไป น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวค่อยดูน้ำเดือด เสร็จตอนใส่กุ้งค่อยมาเจอกัน